นิทานอาเซียน ประเทศมาเลเซีย เรื่อง ตำนานหินรูปช้าง จัดทำโดย นางสาวกัญญารัตน์ จันทร์เสน เลขที่ เก้า นางสาวจินดารัตน์ ทองแสน เลขที่ สิบ นางสาวมยุรา ไชบุญญา เลขที่ สิบสาม นางสาวอรัญญา กุก่อง เลขที่ สิบเก้า เสนอ คุณครูอนุสรณ์ เลิกบางพลัด ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแคว้นสารวัก มีช้างสามตัว เป็นพี่น้องกัน แต่พวกมันมีนิสัยที่ไม่ดี ชอบกลั่นแกล้งสัตว์อื่น และชอบพูดจาเหยียดหยามสัตว์ต่างๆในป่าอยู่เป็นประจำ พวกมันมักจะทำตัวเป็นเจ้าของแม่น้ำ เมื่อยามที่พวกมันลงเล่นน้ำ ก็จะไม่ยอมให้สัตว์อื่นลงเล่นน้ำ หรือดื่มกินในบริเวณนี้เลย จนเป็นที่เอือมระอาของสัตว์ทั้งหลาย และในป่าแห่งเดียวกันนี้ ยังมีแม่มดตนหนึ่ง อาศัยอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำ นางเป็นแม่ม่ายอยู่กับลูกชายลำพังสองแม่ลูก ลูกของนางเป็นเด็กดีมาก พูดจาไพเราะน่าฟัง แต่แล้วลูกชายที่น่ารักคนเดียวของนางก็มาด่วนจากไปอย่างกระทันหัน แม่มดเสียใจเป็นอย่างมาก ร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกชายจนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด นางเศร้าโศกเสียใจจนแทบไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ไม่เป็นอันทำอะไร ได้แต่เดินร้องไห้คร่ำครวญเพราะคิดถึงลูก จนกระทั่งนางเดินมาสุดหน้าผาริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำแห่งนี้เอง ซึ่งเป็นที่เล่นประจำของช้างนิสัยไม่ดีสามพี่น้อง ทันทีที่พวกมันเห็นแม่มดยืนอยู่ พวกมันก็รีบตรงเข้าไปหาแม่มดทันที
เฮ้ เจ้าน่ะเป็นตัวอะไร ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย หน้าตาน่าเกลียดชะมัด
พอช้างตัวหนึ่งเริ่มพูดจาดูถูกเหยียดหยามแม่มด จากนั้นพี่น้องของมันก็เริ่มพูดจาว่าร้ายแม่มดต่างๆนานา
ช้างอะไรกัน ปากเสียขนาดนี้ เกิดมาข้าไม่เคยพบไม่เคยเห็น
แม่มดคิดอยู่ในใจ นอกจากพวกมันจะพูดจาไม่ดีกับแม่มดแล้ว ยังแกล้งเอาตัวชนหน้าผาให้สั่น เพื่อหวังจะแกล้งแม่มดให้ตกใจ พวกช้างเมื่อเห็นแม่มดตกใจ ก็ยิ่งหัวเราะเยาะ และมันก็ยิ่งพูดจาดูถูกมากขึ้นไปอีก
หน้าตาแบบเจ้า ไม่น่าอยู่บนโลกนี้เลยนะ น่าเกลียดน่ากลัวที่สุด พวกเจ้าต่างหาก ที่ไม่สมควรอยู่บนโลกนี้เลย คนที่พูดจาดูถูกผู้อื่น ชอบกลั่นแกล้งผู้อื่น สมควรต้องถูกลงโทษ
พูดจบ นางก็ร่ายเวทมนต์ใส่พวกช้างนิสัยไม่ดี สิ้นเสียงคำสาปของแม่มด ช้างนิสัยไม่ดีทั้งสามตัว ก็กลายเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่ที่แห่งนั้นตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือที่มาของตำ นานหินรูปช้างนั่นเอง